สวยงามครับผม อย่างนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ช่องโซดา Channel นะจ๊ะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะจ๊ะ มาค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Jurassic Park นะจ๊ะ มาไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะผม มาเริ่มมาเลยดีกว่า วันนี้ขอกดเองนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เกมไดโนเสาร์เขาว่าแตกดีนะ จะแตกดีจริงไหมมารุ้นกันดีกว่าจ้ะมา เริ่มมาเลยยังไงล่ะ วันนี้ขอเริ่มที่ bet 10 บาทไปเรื่อยๆนะจ๊ะยังไงหุยเข้าแล้วเข้าแล้วอย่างนี้ หวานเจี๊ยบมาถึงก็เปิดมาสวยเลยนะจ๊ะพี่จ๋ายังไงล่ะครับผม ไปกันต่ออย่างนี้ยาวๆอยู่กันยาวๆอย่างเงี้ยพี่ ยังไงล่ะยังไงล่ะ มาถึงก็บวกไป100 กว่าแล้วอ่ะ แสดงว่าแตกดีจริงนะเกมเนี้ย พี่ไดโนเสาร์แจกอยู่นะตอนนี้ ไปต่อครับผม วันนี้มีทุนที่300นะจ๊ะ จะจบที่เท่าไหร่มาลุ้นกันดีกว่าเฮ้ยยังไงล่ะ ไหลต่ออย่างนี้หูเต็มหน้ากระดานแล้วพี่หูยังไงล่ะครับผม รางวัลก้อนโตเปิดมาอย่างนี้394 บูทโอ้โห มาถึงก็จัดมาให้เต็มๆอย่างนี้โห ยาวจ้าวันนี้เต็มเครื่องบอกเลย เอมายังไงไหลต่อไหมยังไม่ต่อกดไปอีกทีนึง มายังไง เบาบางเหรอเบาบางเหรอ มาครับผมช็อตนี้สวยงาม มาครับผมเต็มเครื่องอย่างเงี้ยยังไงล่ะ58 บูท มา10มาไหลอีกแล้วหูไหลต่ออย่างนี้หน้าสวยครับผมช็อตนี้หน้าสวยจริงยังไงล่ะไหลยาวๆครับผม Q มาต่อเขียวมาต่อไหมอีกตัวหนึ่งได้วายมาอย่างนี้เชื่อมไปสุดๆครับผม รางวัลก้อนโต 1,010 บาท มาแหละกำไรนะจ๊ะกำไรมาแล้วกำไรนะจ๊ะมาแล้วนะ หวานเจี๊ยบวันนี้นอนหลับฝันดีอ่ะพี่บอกเลย เต็มเครื่อง กดเองยาวกดเองยาวมือมันขึ้นอ่ะวันนี้ ไดโนเสาร์แจกจริงอ่ะ ไปต่อดิครับไปต่อดิครับ ไหลไปไหลไป เจมา เข้าอีกไหมเข้าอีกไหม มาแบบบางๆนะช่วงนี้สงสัยแตกไปเยอะเมื่อกี้ มา มา อย่าปล่อยเงียบอย่าปล่อยเงียบอย่าปล่อยเงียบน้อง ลงมาอีกนิดนึงขยับให้หน่อยดิ ยังไงอะครับผม เหมือนจะเงียบนะยังไง ไหลต่ออีกนิดนึงโอ้โห สงสัยเมื่อกี้เอ้ย scatter ลงมา3ตัวโอ้โหเมื่อกี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราลุ้นไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ต้องมาอีกสักแมตช์ ยังไงล่ะมาแล้วนี่ไงมาไหลต่อแล้วเอมา ยังไงคะผมไหลต่ออย่างนี้ยาว อีกทีนึงไหม ได้รางวัลก้อนโตมาอีกแล้วจาก494บูท ตอนนี้สะสมกำไรได้ 2,000 แล้วนะพี่จ๋าโห เป็นไงแป๊บเดียวเองนะ ไดโนเสาร์เขาแตกจริงนะเขาให้คูณเยอะจริงๆนะพี่ มาครับผม ไปกันต่อไปกันต่ออย่างนี้เป็นไงวัยรุ่นโอ้โหมาเต็มเครื่อง ไหลยาวอย่างนี้กินอิ่มนอนหลับฝันดีครับผมยังไงล่ะครับผม หวานเจี๊ยบไหมจ๊ะ มาอีกแล้วครับผม ไปดีอย่างเงี้ยกดมายาวๆมาคูณ2จัดไป มา scatter มาอย่างนี้ลงไหม ชึบ ก็หวานเจี๊ยบสิจ้ารออะไร scatter ลงมาอย่างนี้ ไปลุยกันเลยดีกว่ามา ยังไงล่ะจ๊ะมาครับผมมาครับผม เข้าแล้วยังไงไหลต่อ เจมาได้บวกมาอีกหนึ่งนี่ได้บวกมาอีกหนึ่งนี่ยังไงล่ะ มันต้องอย่างนั้น สวยงามผม ไปกันต่อ บวกเรื่อยๆบวกเรื่อยๆจ้าโห ไปกันต่อครับผมยาวๆอยู่ในฟรีอย่างเงี้ย ไหลข้างนอกไหลข้างในเลยนะ ข้างในไหลดีไหมจ๊ะ ข้างนอกไหลเป็นพันแล้วนะข้างในไง เคมาอย่างงี้ ไหลต่อยังไงยังไงเค ปึ๊บ สวยงามครับผม อย่างนี้ มันต้องอย่างนั้นสิจ๊ะไดโนเสาร์รูดไปอีกรูดไปอีกรูดไปอีกไหลไปอีก หวานเจี๊ยบ 2,298 บูทเป็นยังไงล่ะข้างในก็แตกดีนะจ๊ะโห สุดยอดไปเลยวัยรุ่น เหลืออีก4หมุนเหลืออีก4หมุนสุดท้ายยังไงล่ะครับผมจะลงมาให้อีกไหมบวกอีกสักที เพิ่มฟรีให้หน่อยเพิ่มหมุนฟรีให้หน่อย เจมา คูณ9นะตอนนี้เหลืออีก1หมุนสุดท้าย โอ้โหยังไงล่ะครับผม มา รอบสุดท้าย ขยับอีกไหม จบไปที่เท่าไหร่ล่ะครับผม พี่ๆจบไปที่ 2,483 บูทยังไงล่ะ ข้างในก็แตกหนักนะข้างนอกไหลแล้วข้างในแตกหนักกว่านะจ๊ะพี่ๆเป็นยังไงล่ะครับผมวันนี้ก็บวกไปที่ 5,100 บูท จากทุน 300 นะจ๊ะใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะพี่ๆบ๊ายบายจ้า